สวัสดีครับ FC สวัสดีครับมื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับน้องไหมแก้วครับ FC เพิ่นฝันดีครับฝันเห็นผีเมลูกอ่อนครับ FC เนาะมาบอกเลข2ตัวจ๊ะๆว่าซั่นครับ FC เลข2ตัวนี่อยากรวยซื้อเอาโลดว่าซั่นได้มาแล้วว่าซั่นจำศีลเพิ่นว่านั่งจำศีลภาวนาก็ได้เลขเพิ่นว่าผีเมลูกอ่อนนี่ล่ะครับ FC มื้อใหม่มานอนหลับไปอีกครับฝันเห็นผีหัวขาด มาขอส่วนบุญส่วนกุศลเพิ่นอยากไปเกิดว่าซั่นครับ มาขอน้ำกินล่ะครับมาขอกินน้ำกับน้องไม้แก้วก็เลยบอกเลขครับ เลือดอาบมาเลยอู้ยแต่สิตูนครับผีหัวขาดมาบอกเลข3ตัวเนาะตอนนี้ก็อยู่กับน้องไม้แก้วแล้วครับสวัสดีครับน้องไม้แก้วครับสวัสดีครับ
ค่ะ
เว้าสู่ฟังนะครับน้องไม้แก้วฝันแนวไหนครับ
สวัสดีค่ะน้องไม้แก้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูฝันว่า เห็นผู้เฒ่าค่ะ แล้วเพิ่นก็ย่างมาหาหนูค่ะ
ครับผม
เพิ่นย่างออกมาจากวัดค่ะ
อืม
แล้วเพิ่นก็บอกว่าอยากได้ส่วนบุญส่วนกุศลค่ะ
ครับผม
เพิ่นก็เลยจะมาบอกเลขค่ะ แล้วเพิ่นก็บอกเลขหนูเลยค่ะ
ไผก่อนนะครับมาบอกผู้เฒ่า
ผู้เฒ่าค่ะ
ผู้เฒ่าแนวไหนล่ะครับซ้ำไหนล่ะเฒ่าซ้ำไหนล่ะ
เฒ่าแบบแก่เลยค่ะ
ครับ
แล้วเพิ่นย่างมาหาหนูค่ะ เพิ่นบอกว่าอยากได้ส่วนบุญส่วนกุศลค่ะ
ครับผม
ก็เลยจะบอกเลขหนูค่ะ
ครับ
เพิ่นบอกเลขหนูเลยค่ะ แล้วเพิ่นก็บอกว่าสิกลับค่ะ
เพิ่นบอกเลขตัวไหนครับน้องไม้แก้ว สองตัวหรือสามตัวครับ
สามโตค่ะ
อู้สามตัวเลยเนาะ
ค่ะ
ครับ
เพิ่นบอก257ค่ะ
257
ค่ะ
ผู้ชายหรือผู้หญิงครับ
ผู้ชายค่ะ
โอ้เป็นผู้ชายผู้เฒ่าผู้ชาย
ค่ะ
ครับผม
แล้วเพิ่นก็บอกว่าจะกลับแล้วค่ะ แล้วเพิ่นก็หัวเพิ่นก็ร่วงลงไปเลยค่ะ หัวเพิ่นก็ขาดออกจากโตเพิ่นเลยค่ะ แล้วเพิ่นก็หยิบหัวเพิ่นลากกลับบ้านเลยค่ะไปทางวัด
อืม ครับไปทางวัด
ค่ะ ค่ะ
ตอนย่างมานี่ย่างมาดีๆอยู่
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าพอกลับเพิ่นหัวเพิ่นก็หลุดค่ะ
โอ้พอกลับแล้วหัวเพิ่นก็หลุดเนาะ
ค่ะ
โอ้นี่ครับเพิ่นเป็นหยังล่ะหัวจั่งหลุดครับ
หนูก็บ่รู้คือกันค่ะ
โอ้บ่รู้อ้าวบ่เป็นหยังซั้นครับ
ค่ะ แล้วพอหนูนอนไปอีกค่ะ หนูก็ฝันเห็นผีแม่ลูกอ่อนค่ะ
ครับ
เพิ่นก็มาบอกเลขหนูค่ะ
โอ้ผีแม่ลูกอ่อนมาบอกเลข
ค่ะ
ครับ
แล้วเพิ่นก็บอกเลขหนูเลยค่ะ
เพิ่นบอกเลยบ่ครับ
ค่ะ
เพิ่นเอาเลขมาแต่ไสก่อนนะครับ
หนูก็บ่รู้คือกันค่ะ แต่เพิ่นบอกว่าเพิ่นอยากได้ส่วนบุญส่วนกุศล เพิ่นก็เลยไปหามาค่ะ
ไปหามา
ค่ะ
อืมเพิ่นบอกสองตัวหรือสามตัวล่ะครับ
สองโตค่ะ
ตัวใดครับ
58ค่ะ
58
ค่ะ
ครับผม58เด้อครับ FC เนาะเอ้า FC เฮา กับน้องไม้แก้วฝันดีฝันแม่นครับจั่งใดอีกครับ
ก็บ่มีหยังหรอกค่ะ
ฝันซ้ำนี่
ค่ะ
ผีผู้เฒ่าหัวขาดบอกเลข3ตัว
ค่ะ
ผีแม่ลูกอ่อนบอกเลข2ตัว
ค่ะ
ครับผม โอ้เอาลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภลองเบิ่งครับติดตามไปฝาก FC เนาะครับท่านผู้ชมงวดวันที่16กุมภาพันธ์พศ2568ครับ มีหยังอีกครับบาดนี้
ก็บ่มีแล้วค่ะ
มีซ้ำนี่
ค่ะ
ครับครับขอบคุณครับน้องไม้แก้วครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะน้องไม้แก้วขอบคุณค่ะ
อ่ะ ครับผมตัวเลขของน้องไม้แก้วครับจดเรียบร้อยแล้วครับเอายางออกมาเลยครับ เลข3ตัวครับผีผู้เฒ่าหัวหลุดออกจากข้อครับ FC 257 257กับตัดเลนเนาะครับแล้วก็ผีเมลูกอ่อนครับได้เลขมา5858ว่าสันครับ FC เป็นตัวเลขที่สวยงามเนาะครับงวดวันที่16กุมภาพันธ์พศ2568นี่ครับขอให้มีโชคใหญ่ครับน้องไม้แก้วครับ FC มื้อนี้ครับบ่าวแอมเลาะทุ่งมีของดีมาฝาก FC เด้อครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ
บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐาน ให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด กับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ